รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award ครั้งที่ สิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา
เรียนท่านคณะกรรมการประเมินผลงาน ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียนยอดเยี่ยม OBEC Award ระดับชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ดิฉันนางวิชชุตาแก้วมณี ตำแหน่งครู ระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนบ้านผู้รอด อำเภอคุระบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา
อุดมการณ์ในการทำงานของดิฉัน คือตั้งใจในการทำงานอย่างซื่อสัตย์และรับผิดชอบ เต็มที่ เต็มเวลา และเต็มความสามารถ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอนศิษย์ให้เป็นคนดี หลักการครองตน ดิฉันยึดมั่นในหลักคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ตามหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู จนได้รับการยกย่อง และได้รับรางวัลต่างๆ หลักการครองคน ดิฉันปฏิบัติตามหน้าที่ตามหลักการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีมาโดยตลอด มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่น และเป็นที่ประทับใจ เช่น ได้รับการแต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการโรงเรียน ได้รับความไว้วางใจจากผู้บริหารสถานศึกษา ให้รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ ปฏิบัติหน้าที่ตัวแทนครูในคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน
หลักการครองงาน ดิฉัน
เป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับงานต่างๆแก่ครูรุ่นพี่รุ่นน้อง มีผลงานทางวิชาการเป็นที่ยอมรับ ได้รับรางวัลยก
วิสุทธศาสดา
สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรพัญญะ จัดโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัด และสำนักวัฒนธรรมจังหวัด เป็นตัวแทนจังหวัดพังงาจำนวน สาม ทีมในการเข้าแข่งขันระดับภาคคณะสงฆ์ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ทั้ง สาม ทีม เป็นหัวหน้าโครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ กิจกรรมแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน นอกจากนี้ยังเป็นครูผู้ฝึกสอนแข่งขันสวดมนต์แปล แข่งขันเพลงคุณธรรม แข่งขันมารยาทไทย ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง เป็นผู้ให้การสนับสนุนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า ต้นแบบระดับจังหวัด ได้เข้าร่วมการนำเสนอการจัดการเรียนรู้แบบสุนทรียศาสตร์ ตามโครงการขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพการศึกษาและประสิทธิภาพการศึกษาจังหวัด โดยผ่านกลไกของกสจ.ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข
ฉันจัดการเรียนการสอนโดยบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยเน้นให้ผู้เรียนได้ยึดหลักสองเงื่อนไข คือเงื่อนไขคุณธรรม และเงื่อนไขความรู้ และใช้สามหลักการ คือความพอประมาณ ความมีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในสี่มิติ ได้แก่ วัตถุเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรมค่ะ
จากการจัดการเรียนการสอนของดิฉันส่งผลให้ผู้เรียนมีความประพฤติ มีการปฏิบัติตนตามคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ซึ่งเป็นจุดเน้นของสถานศึกษา ได้ครบทุกข้อคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยค่ะ
วิธีดำเนินการ ริเริ่มพัฒนาออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยนำเอาวิธีระบบ System Approach มาประยุกต์ใช้ กำหนดรูปแบบของการวางแผนจัดกิจกรรม ตามแนวคิดของสุคนธ์ ภูริเวช และใช้ขั้นตอนการสอน ห้า เอ เอส Model ที่พัฒนาขึ้น ประกอบด้วยขั้นตอนการออกแบบการเรียนรู้ สิบ ขั้น ดังภาพ
มีการปรับปรุงและผลิตสื่อการเรียนการสอน วัดผลและประเมินผลตามสภาพจริงด้วยวิธีการที่หลากหลาย จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามขอบข่ายโรงเรียนวิถีพุทธ ได้แก่การส่งเสริมนักเรียนสอบหลักสูตรธรรมศึกษา ชั้นตรี ชั้นโท และชั้นเอก ทั้งระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนสอบผ่านคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่ ของนักเรียนที่เข้าสอบ ฉันได้จัดทำและเผยแพร่ผลการบริหารจัดการชั้นเรียนในรูปแบบ Best Practice เรื่องโรงเรียนแห่งสุนทรียศาสตร์เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ โดยใช้คุรอดโมเดล ร่วมจัดนิทรรศการและนำเสนอการเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้จัดโดยศึกษาธิการจังหวัดพังงา ส่งผลให้สถานศึกษาครูนักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง จัดการเรียนรู้บูรณาการข้ามกลุ่มสาระวิชาสังคมศึกษากับวิชาภาษาไทย ได้รับรางวัล Best Practice ผลสอบสูงกว่าระดับประเทศ นักเรียนได้รับเกียรติบัตรจากสทศจำนวน สิบ คน เป็นผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้สังเคราะห์และสรุปรายงานผลการจัดสวัสดิการและสวัสดิภาพ ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับโล่พระพฤหัสบดีระดับประเทศ พัฒนานักเรียนตามโครงการส่งเสริมความเป็นเลิศ แข่งขันทักษะวิชาการ ร่วมกับสำนักวัฒนธรรมและองค์การบริหารส่วนจังหวัด ได้รับรางวัลระดับจังหวัดและระดับภาคคณะสงฆ์ตลอดมา เป็นหัวหน้าโครงการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ และ เจ็ดสิบเอ็ด และเป็นครูผู้ฝึกสอน ได้รับรางวัลต่างๆมากมาย
จังหวัดพังงา นางวิชชุตา แก้วมณี
ดิฉันนำความรู้ที่ได้รับการพัฒนาประสบผลสำเร็จ เผยแพร่ผลงานไปยังบุคคล กลุ่มบุคคล หน่วยงาน ในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ ผ่านเพจเฟซบุ๊กบ้านครูรอด
ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่ กกส แต่งตั้งเพื่อประเมินการขอมีและขอเลื่อนวิทยฐานะในระบบ ดี พี เอ ตามหลักเกณฑ์ ว เก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
นำบทเรียนมาประยุกต์ใช้เพื่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ โดยการนำเอาการบริหารจัดการชั้นเรียนเป็นกุญแจสำคัญในด้านการศึกษาที่สร้างแรงบันดาลใจ สร้างทัศนคติในการเรียนสังคมศึกษา ส่งเสริมสุนทรียภาพต่อการดำรงชีวิตของนักเรียน ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award ขอขอบพระคุณค่ะ